สวัสดีฮะ
สวัสดีครับทุกคน พี่ออยอยู่นะ
อุ้ยหาฟิลเตอร์กัน
อันนี้เป็นกล้องหนึ่งอ่ะเห็นก่อน
อันนี้เป็นกล้องสอง ผมทุกคนรับอยู่นะ
กล้องหนึ่งครับ
มันเปลืองเน็ตแต่พี่สาว เดี๋ยวต้องสมัครเน็ตเพิ่มละ
ในกล้องหนึ่งนะครับใครที่อยากเห็นกล้องหนึ่ง
เก็บบอลไอ้สัส
ตัดออก ตัดออกอะโอเคไหมตัดออก โอเคไหม โอ้โหกูไปกล้องไหนได้บ้างเลย ครับ บ้านเอฟใช่ครับผม
ครับ
พี่ออนไลน์ยัง
ไม่คือตอนนี้แชร์กันแบบ
ไลฟ์แล้ว หาฟิลเตอร์อยู่
ได้กูเอาด้วยอ่ะ
อันนี้นี่นะ
เอา
อ่ะนี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พี่หยินคนเน็ตหมด
เฮ้ยอะไรวะ
แล้วก็นอนอยู่ แล้วช่วงก็ทำหมอ ช่วงก็คอยเหรอ มาได้ช่วงเหรอ ยังยิงยอง โอ้ รับช่วงค่ะรับช่วงก่อนรับช่วงทำไม
สมอย
อุ้ย
แค่ทำไมหรือว่า
อืม
พวกมึงเป็นเฮียอะไรกัน
แค่นั่นเด
ไลฟ์ด้วยกันได้ไหมเออว่ะทำไมเราไม่ไลฟ์ด้วยกัน
ก็เขาเล่นด้วยกันด้วยเด
อ๋อ
มัน
นั่งหลายกล้องแล้วเปิดเฟรมเดียวไม่ได้หรอ แปลว่าอะไรวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
안녕하세요
อ่ะ
ในกระเป๋าไม่มียา
yeah
สวัสดีครับเฮ้ย
อันยองอัน
มีสินเจ้ามาด้วยฮะสินเจ้า
ข้างนอกร้องละข้างนอกร้องละข้างนอกร้องละ
ปิดปิดปิดแล้วปิดรอแล้ว
ร้องละ
เป็นบ้ากันเหรอ
ข้างนอกร้องละ
เออเรา
มาไล่มาไล่
ในกระเป๋าไม่มียา
กดไลค์
เปิดอีกกล้องครับเปิดกล้อง
อีกกล้องหนึ่ง
เปิดอีกกล้องหนึ่ง
โอ้โห
ครับอันนี้กล้องหนึ่ง
안 녕하세요
안녕하세 요
안녕하 세요
พี่รักข้างก็พี่พร้อมแล้วไลฟ์ข้างก็พี่พร้อมแล้วพี่พร้อมมั้
ฮะ
ไปยัง
ไม่ได้ไลฟ์แค่เนาะ เดี๋ยวมาเจอตัวนี้
ให้ไลค์ให้ทุกคนไลค์ก่อน
รับช่องก่อนเอาบอกว่ารับช่องก่อนเหรอ
เหรอฮะ
รับช่องก่อน
อืม
ก็ ย่าเย่
ใช่แล้ว
คือเด
อุ้ยโทรศัพท์ค้าง
คือเด
ไปแล้ว
เน็ตแบบร้องไห้แล้วเหรอ
เน็ต ร้องไห้แล้ว
นี่ไงมันเสร็จกล้องก่อนความ
พูด
มาโก้มารับอาโก้บ้าง
สวย
เป็นอะไรกัน
มาละ
เออ
เอง
มาแล้ว
ไม่ใช่คนไทยครับพูดไทยพูดไทยเลยนิดน้อย
เอา อันนั้น
แต่ว่าพู
อ่ะเกาหลี
ดเกาหลีนะ
มาได้เลยเหรอ
เริ่มแล้วเหรอ
ไม่ได้เหรอ
เริ่มแล้วอันยอง
อันยอง
เริ่มแล้วอันยองอาเซโย
โอปอ
อันยองฮะ
เพโกปา
เพโกผา
เพโกปา
ได้ คำศัพท์ที่เราเรียนรู้มีอะไรบ้างดีกว่า
อ่ะเพโกปาหิว
อ่ะเพโกผาผาโกเพ
อ่ะแปลว่าอะไร
พาโคเพแปลว่า
ผาโกเพอะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าหิว
ขากูเป๋เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อะไรครับเนี่ย
แปลว่าอะไรนะ
มันง่ายๆ
ยังไง
คือคำศัพท์พื้นฐานเกาหลีคือมันง่ายผมเรียนรู้มาแบบไวมากอย่างเช่นอันยองอะไรเงี้ยคือ
เฮ้ย โอเคมา อันยอง
เออ
เรามาเจอกันใช่ไหมเราก็สวัสดีอันยอง
อ่
เออ
แต่ว่า
า
ถ้าเกิดเราจากกันเราก็แค่ไอ้นี่ ยองอัน มัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือแบบ
ยองอันเหรอ
ก็ไม่ต่างกันนะ
เออ
แล้วถ้าเกิดปวดขี้อ่ะ
เออ
ฮะ
ถ้าปวดขี้อ่ะ
ก็
ก็อาจจะต้อง
อันนั้นอาจจะเป็นยองยอง
อันนั้นอาจจะเป็น
ยอง
ยองยอง
ยองยอง
ใช่เพราะว่าเป็นแบบโถคอห่านอะ
เศร้าละ
แต่คำศัพท์ที่ผมเรียนรู้อะ
เออ
จัน
จันโอ้ย
จาน
เรียน สนุกเลยอันนี้
จำได้คำเดียว จาน อังคารไม่ใช่นะครับผม
แต่พี่ยินเขามารอแล้ววันเนี้ยเขามา
อ่ะพี่บอลก็อะไรหรอ
ใช่เขาบอกให้ไลน์เขาบอกให้มีหลายๆกล้อง
มึงพิมพ์มาของมึงกล้องส่องดีโก้
อันนี้กล้องสองเขียนยังไง
กล้องเอา
เขียนยังไง
พิมพ์ไงคอมเมนต์
ถ้ามึงพิมพ์เดี๋ยวกูจะให้
เขียนยังไง
แล้วก็กด pin
แล้วมึงพิมพ์
โอเคกล้องสอง
แล้วก็ปักหมุด
หรือว่าเราตั้งไว้ตรงนู้นแล้ว
อันนี้กล้องสอดแนมดีกว่า
อ่ะ อ่ะเก็บก่อนนะ
อันยองอาเซโย
อ่ะอันนี้
อันนี้เหรอแล้วก็ปักหมุดเหรอ
ใช่
กล้องหนึ่ง นี่นะครับกล้องหนึ่งของผมอยู่ตรงนี้
อ่ะผมอยู่นี่แล้วกันครับ
แล้วกล้องสองกล้องสาม
อันนี้
เรามานั่งคุยกันเหรอ
ใช่
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น behind the scene
อันนี้กล้องแคบแล้วกันนะอันนี้เป็นกล้องแคบ
กล้องแคบโอเค
เออเข้าหน้า
อันนี้เข้าหน้าแล้วอันนี้เก็บหน้าอ่ะ
อ่ะ
มึงขอนั้น
ก็คือยังไง
เอาละ แล้วกูอ่านคอมเมนต์ยังไงอ่ะคุณโก้อ่านคอมเมนต์
ยังไง นี่อ่านคอมเมนต์ให้
ครับผม
เออ
นี้
มัน
อาซาซึมิดาไว้ที่เชนะ
มันอุตส่าห์พยายามแบบเชื่อมเน็ตมาเมื่อกี้
ใช่
เห็นเมื่อกี้ต่อสายตรงไปหาทางไทยเลย
ขอต้อง
เฮ้ย
แล้วเขาต่อสายตรงอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนเขาโทรไปหาเพื่อนเขาแล้วคนที่ซวยเป็นเพื่อนเขานะ
โอ้
ที่จะต้องแบบวิ่งไปศูนย์ให้วิ่งไปทำนู่นนี่
เอา
ไม่
จริงเหรอ
ให้ไปคุยกับ call center ไปคุยอะไรให้
คือแค่จะเชื่อม Wi-Fi ต้องไปที่ไทยเหรอ
เพื่อ เพื่อที่จะเพื่อที่จะขอซื้อเน็ตมาเพราะเน็ตเขาหมด
อ่า
แล้วเขาติดอยู่5 กิก
เอ้ย
แล้วเขาพอเขามีเน็ตแล้วเขาก็ถึงมาไลฟ์
แล้ว แล้วเน็ตเราจะไม่หมดหรอ
เน็ตเราไม่หมดเน็ตนี้มึงกูซื้อเน็ตแล้ว
เราใช้ Wi-Fi
เนี่ย
30 กิกค่ะ
ทุกคนตอนเนี้ย จะหมดแต่คนที่เหลือคือพี่หยิน
พอพี่
เพราะเขากลัวเน็ตหมดคนเดียว
มึงกูซื้อเน็ตแล้ว30 กิก
เดี๋ยวซื้อเพิ่มอยู่แล้ว
แต่นี่ใช้ Wi-Fi นะ
กูซื้อเพิ่มไปแล้ว1,900
เดี๋ยวซื้อเพิ่มไอ้ตัวนั้น
สุด
กูเสียค่าโทรไป 2,000
ไอ้ตัวนั้นแหละ
ๆใช่เพราะมึงอยู่นี่ปีหนึ่งอะ
ใช่เอา citizen
โดนไป 2,000แล้ว
กูเสียค่าโทรกูนาทีละ56 บาทกูนึกว่าได้9 บาทอ๋อนั่นที่เวียดนาม
เออ
ที่เวียดนามกูหมดไปไม่ถึง500 แต่พอมาเกาหลีปุ๊บมีแต่คนโทรหากูหมดไปละ2,000
สุดๆมึงอ่ะต่อไปเป็นการรับชมเป่าคุยอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์เลย ปิดไลฟ์เลยไอ้เหี้ยกูขอเถอะ
อ่ะ กูว่าตัวนี้ยาว ถ้าเปิดมาตัวนี้ยาว
สำหรับวันนี้นะฮะ
กูไม่รู้เลยว่ามึงเอาขุยมาจนกระทั่งมึงหยิบออกมาเนี่ยแหละ นะเอาเหอะ
โอ้ตัวนี้ยาวบอกเลย
ฝึกล้อฝึกเป่าไปเลย
แล้วเราได้
โอเคอ่ะ
ถ้าได้หยิบมาแล้วอ่ะ
ได้ แล้วมีหลายกล้องเหมือนกันเนาะหลายมุม
ก็หลายมุมไงเป็นแบบ
พอ มึงหยิบขุยออกมาปุ๊บกูปวดหัวเลย
อืม
ทารินอลกูเดินไปร้านขายยาแล้วก็อันยองเซโย
เข้าเลยเหรอ เออ
ทารินอลทารินอลอย่างนี้เลย
อ่า หนูไม่รู้จะดูไลฟ์ไหน
เอางี้
เออ
พี่วอสอนพี่หยิบเป่าคุยหน่อย
อ่ะเรามีกิจกรรมมาเลย
อ่ะเร็วอ่ะลองดู
ฮะ
ให้พี่ลองเป่าดูเผื่อเขาจะอิน
เออ
get into เขาเวลาเขาได้ยินเสียงเขาจะได้นึกภาพได้ว่า
คือเป่าคุย
ใช่
อ๋อดนตรีแบบนี้มันนึกถึงอะไร
อ่าน่าสนใจ
อ่ะลองเป่าดูลูก อ่ะ
ต่อไม่เป็นน้ำลายมันก็กระเด็นดิ
ไม่กระเด็นมันฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้ว
ไม่กระเด็น
ไล่โน้ตอย่างนี้
อ่ะไล่โน้ตอย่างนี้อ่ะไหนลองดูไป
เนี่ย
จับบนสามจับล่างสี่พี่ไม่เคยเรียนเหรอตอนมัธยมอ่ะ
ไม่เรียน
นี่ไง
ของเป่านี่
เรียนอย่าบอกเรียนนาแต่ ตอนกูเรียนมาแต่กูเรียนอันนี้เลยเชลโล
เอาเป่าในฟุต สี่ไวโอลิน
อืม
หรือเครื่องกูถ่ายเป็นบล็อก ได้ไหม
อ้าวเป็นแบบลงอาทิตย์จันทร์
ไม่มีวอล์กบอกเลยว่าไม่มีวอล์ก
แต่เราไม่มีบล็อกนะ
เออ
ก่อนถ่ายบอกว่าตื่นก่อน
ตื่นกันให้ไหว
ตื่นกันก่อน
เอางี้พี่เป่านี้
เออ
โดเรมีฟาซาลาทีโดอ่ะเป่าโดเรมีฟาลาทีโด
ไม่ได้ละตัวนี้ไปละติดลมละ
อ่ะเห็นไหมมันหยิบมันเอานิ้วออกทีละหนึ่ง
ไม่แต่นี้อีกมุมหนึ่งนะ
อ๋ออันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนคนนี่ไงเคยดูรายการทีวีมันจะมีแบบ
มา
มีหลายมุม
มีอีกมุมหนึ่ง
มือจะเป็นแบบล่ามภาษามือ
อันนี้จากห้องส่ง
จากห้องส่งอันนี้
อันนี้จากห้องส่ง
เราเป็น backstage เหรอ
น้องพร้อมอยู่จากห้องส่ง
โอเค อ่ะ backstage
สนุกละ
เอาเป็น น้องเป็นไลฟ์แล้ว
น้องเป็นไรแล้วเนี่ย
น้อง end live แล้ว
น้องพร้อมมานี่เร็วมาแบบรวม backstage กันลูก
ซึมเศร้าแล้วเนี่ย ไปโดดตึกแล้วทำไงเนี่ย
พร้อมมาเร็ว backstage
เออ
เนี่ย
backstage boy เร็วๆ
งอนแล้วเนี่ย
เขาบอกว่างอนแล้วเนี่ยงอน
งอน
น่ะพี่
แล้ว
แล้ว
พร้อมงอนแล้ว
งอนแล้วปิด
งอนแล้ว
ไลฟ์
ปิดก่อนถ้างั้นกูปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูโดน
อ่ะ กูไม่เกี่ยว
ความคิดนี้เป็นของพี่วอ
กูหนีละความคิด
เฮ้ย
ความคิดนี้เป็นของพี่วอ
นี้พี่วอคิด
ไม่ใช่
พี่วอคิด
ไอตัวเนี้ยแสบกว่าที่คิดเยอะ
แต่พี่วอเป็นคนคิดนะ
พี่อ่านครับ
ไม่ฉันอะไรของฉัน
แล้วผมก็เลยจะไลฟ์ด้วย
แน่แม้พี่วอ
เลยตัวนี้เลยไอตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยพี่
นี่เลย
นี่
วอ
ค่ะคนนี้ค่ะเป็นตัว
คนนี้เลยคนนี้ค่ะ
จริงๆผมไม่ได้อยากจะ
แกล้งค่ะ
คือฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันจะ
ไลฟ์หรอก
เออ
เข้ามาแบบ
นี่เลยคนนี้
ฉันบอกฉันจะไลฟ์กับพี่เฉยๆแล้วพี่คนนี้ค่ะเป็นตัวเริ่ม
งง เออ
ไป
แต่พี่
เป็นกูซะงั้น
ดีกว่า
ใช่พอ
เดี๋ยวเน็ตหมด
ใช่ไหม
พี่ไลฟ์ให้คนได้เห็น
ไปละบ๊ายบาย
ไม่งั้นพี่จะเล่านะไม่งั้นพี่จะเล่าเรื่องเมื่อคืนนะ
การแสดงโชว์คุยของพี่วอไง
อ้าวไม่ปิด
เอาละ
ไง
แล้วไม่ปิดแล้ว
เอาละ
เอาละ
เออ
ไม่ปิดแล้ว
ถ้างั้นพี่เล่าเรื่องเมื่อคืนนะ
มันเกิดอะไรขึ้นอะเรื่องเมื่อคืน
หนูเป็นคนคิดนะเรื่องอะไรอ่ะใช่ไหม
อ่ะเอาไง
ใช่ไหมตอบก่อนตอบก่อนตอบก่อน
ใช่ไหมตอบก่อนตอบก่อน
อ่าใช่ใช่ไหม
ตอบออกมา
บ๊ายบายครับ
ใช่ไหม
เออโอเค
ใช่ครับใช่ค
สวัสดี
โอเ
รับ
ไม่
ค
แล้วแฟนคลับก็จะไปคิดไงเฮ้ยเป็นเรื่องกับพี่ยินแน่เลย
เอา
ไม่
อะไรอะไร
ชี้กันเฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรนั่น
ไปละ
ไฟช็อตไงนอนไม่พอไฟฟ้าสถิต
บ๊ายบายครับ กูก็นอนกู